กลุ่มแปรรูปผลผลิตทางการเกษตรหมู่ที่ ห้า ตำบลนาแก อำเภอนาวัง จังหวัดหนองบัวลำภูเริ่มรวมกลุ่มดำเนินการเมื่อปี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เริ่มแรกกลุ่มแปรรูปผลผลิตทางการเกษตร บ้านนาส้มโฮงมีการปลูกกล้วยน้ำว้าจำนวนมากจึงทดลองทำกล้วยฉาบรสเค็มและรสหวานได้รับการตอบรับจากลูกค้าเป็นอย่างดี จึงมีการพัฒนาผลิตภัณฑ์ให้มีความหลากหลายรสชาติและวัตถุดิบชนิดอื่นที่สามารถหาได้ภายในหมู่บ้านและหมู่บ้านข้างเคียงปัจจุบันผลิตภัณฑ์ของกลุ่มประกอบด้วย ถั่วกรอบแก้วกล้วยฉาบ ถั่วคั่วเกลือ กล้วยเส้นรสปาปริก้า และรสบาร์บีคิว เผือกเส้นรสปาปริก้า และรสบาร์บีคิว มันเส้นรสปาปริก้า และรสบาร์บีคิว กล้วยเบรกแตก ขนมดอกจอกปัจจุบันมีสมาชิกทั้งหมด สิบเก้า คนจัดตั้งกลุ่มขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก
สวัสดีค่ะ ดิฉันศศิธร ศิริทองสุข ประธานกลุ่มแปรรูปผลผลิตทางการเกษตรค่ะ ของหมู่บ้านนาสมโฮงเฮาเฮาได้รับ เงินทุนจากกลุ่มสตรีบทบาทสตรีมากู้ยืมมาแล้วเฮาก็ได้มาลงทุนสินค้าของเฮาเนาะค่ะ ตอนแรกเฮาจะมีแค่กล้วยฉาบกับกล้วยเส้นปาปริก้าบาร์บีคิวนะคะ แต่ตอนนี้เฮาได้เงินส่วนนั้นมาเฮาก็ได้มาเพิ่มผลผลิตขึ้นคือถั่วกรอบแก้ว ถั่วขั่วเกลือ กล้วยเบรกแตกเนาะค่ะ แล้วก็มีอีกหลายอย่างดอกจอกแน่แล้วก็ มันเส้นเผือกเส้นนะคะ ค่ะขั้นขั้นตอนการเฮ็ดกล้วยฉาบของเฮามื้อนี้เนาะจ้ะ อ่ากล้วยเฮาก็ได้มาจาก เกษตรกลุ่มไทบ้านเขาเจ้าเอามาขายให้เฮาเนาะค่ะรายได้เพิ่นจะได้มีรายได้เพื่อว่าเอากล้วยมาขายให้ขั้นตอนแรกเฮาจะมีตัดกล้วยลงแช่น้ำเนาะค่ะถ้าเฮาแช่แบบนี้ เฮาจะเก็บกล้วยได้โดนเนาะค่ะคันเฮาเฮ็ดบ่ทันจะอยู่ได้ถึงเป็นอาทิตย์ค่ะ แล้วก็ ปอกเสร็จ ล้างน้ำธรรมดาค่ะ ไม่ต้องแช่อะไรเลยค่ะ แล้วก็จะมา มาถึงขั้นตอนใส่เนาะค่ะ
ใส่แผ่นบ่
ใส่แผ่น ใส่แผ่นใส่เส้นค่ะ
ใส่เส้นบ่มัน
อันนี้จะมีอยู่คนละอย่าง ค่ะ พอใส่ได้แบบนี้เราก็จะเอาไป ทอดนะคะ การใส่แผ่นใส่แบบนี้เราบ่ต้องมาดึงออกจากกันอีกเนาะค่ะ เอาลงในกระทะร้อนๆตีให้มันแตกๆได้สบายเลยจ้ะ
จ้ะ
ก็ลงเป็นเส้นลงเลย ในเตาในเตาทอดเฮามันจะมีพัดลมดูดอากาศเนาะค่ะ ถ้าบ่มีมันจะเฮ็ดอายร้อนเข้าหาเฮาได้ อันนี้เฮาก็เฮ็ดเอาเองเนาะค่ะ เพราะว่ามีช่างอยู่ <laughs> ทอด
นี่แม่ผมมาเอามาเอา
ทอดไปเรื่อยๆนะคะ คนไปเรื่อยๆให้เป็นสีเสมอ กล้วยเฮาสิได้กรอบเนาะค่ะถ้าน้ำมันบ่ร้อนพอ ก็สิเฮ็ดให้กล้วยเฮาบ่กรอบ